You let me in, let me in, yeah.
โย่ก็กราบสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมจะทำตามคำขอสำหรับที่น้องได้ขอมานะครับผมน้องเขาขอมาว่าอยากให้ผม แนะนำเฮลิคอปเตอร์หรือว่าฮอ tier สามให้เขาหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมมาแนะนำเลยว่าลำไหนมันดีที่สุดนะครับผมและมันดีอย่างไรนะครับผมโอเคก็ อันดับแรกนะครับผม มา เดี๋ยวผมเข้าไปที่ร้านค้าก่อนแล้วกัน โอเค มา tier สามนะครับผม อันดับแรกนะครับถ้าเราเล่น เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผม เราก็สามารถใช้ฮอนี้ก็ได้ครับผมฮอ อาร์ เอช อาร์ เอ เอช นะครับผมหกหก อาร์ อเมริกานะครับผมราคาอยู่ที่สองล้านข้อดีก็คือตอร์ปิโดครับผม อ่าคืออาวุธเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับผมไม่มีข้อเสียสักเท่าไหร่นะครับผม อ่าโอเคเหมาะกันเลยว่าแบบถ้า เรือที่มันทุกฮอเยอะๆอะครับผมเอาไปใส่แล้วทิ้งตอร์ปิโดโอ้โหแบบรัวๆนะ คือฝ่ายตรงข้ามมีสะดุ้งและสามารถเก็บ damage ได้สบายอันนี้สำหรับ เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผมแต่ถ้าเล่นเรือประจันบานหรือว่าเรือพิฆาตนะครับไม่แนะนำไม่ใส่นะครับผม โอเคต่อมาครับผมรัสเซียนะครับผมผมไม่แนะนำสักนิดเดียวนะครับผมไม่ไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันเป็นฮอที่แบบเล่นยากมากครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้คล่องแคล่วสำหรับ เฮลิคอปเตอร์สักเท่าไหร่นะครับผมโอเคต่อมาครับผมฮอจีนนะครับผมแนะนำครับผมดี เพราะว่าอาวุธเขาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมแล้วก็ เลือดก็ อ่าใช้ได้นะครับผมความเร็วก็โคตรเร็วนะสามารถคือมัน คือมันเร็วกว่ากฮเกาหลีอีกอ่ะเออ อันนี้ผมแนะนำถ้าจะเอาไปนะเอาไปตรวจจับดีกว่าแบบว่าบินเปิดเกมประมาณนั้นนะครับผมจะดีมากๆแล้วก็ อันดับต่อไปนะครับผมเป็นฮอเกาหลีนะครับก็ รู้กันอยู่ว่าความแรงของมันช่างแรงซะเหลือเกินนะครับผม อืม แล้วก็แรงและส่วนความเร็วก็ผมว่ามันพอดีนะท่านผู้ชมเลือดก็เยอะนะครับผม ความคล่องแคล่วดีมากๆนะครับผม โอเคต่อมาถ้าเป็นเรือแบบตำเอ้ยเครื่องบินตำนานเอ้ยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ตำนานเออเป็นไรหมดแล้วเนี่ย ก็จะมีสกอร์เปียนนะนะแล้วก็ไอเนี้ยอะไรเนี่ย ของญี่ปุ่นนะครับผม เอ พี เออ ก็มันดี มันดีแตกต่างครับผมสกอร์เปียน damage จะแรงกว่านะครับปืนมันจะเน้นปืนใหญ่ๆครับผมตุ้ม แรงมากครับปืนเขาส่วนเจ้าของญี่ปุ่น เอ พี นะครับผมผมว่าอาวุธเขาหลากหลายค่อนข้างที่หลากหลายพอๆกันนะครับสำหรับตำนานโอเคอ่าเกตนะครับผมก็คือรวมๆว่า tier สามนะครับผมฮออะไรดีสุดนะครับอันดับหนึ่งผมยกให้ฮอเกาหลีนะครับผมเป็นฮอที่ดีที่สุดในเกม Modern Warships นะครับ tier สามนะโอเคต่อมานะครับผมฮอที่อยู่อันดับสองนะครับผมยกให้เจ้าอเมริการับหกหกเนี่ยครับผม R A H หกหกนะครับผมเพราะว่ามันดีมากผมชอบตอร์ปิโดเขาอ่าต่อมาอันดับสามก็คือฮอจีนนะครับผมคือผมไม่อยากมาเปรียบเทียบกันจีนกับอเมริกาเนี่ยเพราะว่าคือความสามารถมันพอๆกันเลยนะเลือดแต่ว่าฮอจีนเลือดเขาเยอะกว่านะสำหรับคลิปนี้ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์และถามได้เลยนะครับผมก็ขอบดูที่ดูกันจนจบนะครับผมโอเคผมจะทำตามทุกคำขอแต่ว่าต้องขอเวลาสักนิดนึงนะครับบางทีก็ไม่ค่อยมีเวลาจะทำนะครับไม่ได้ว่าจะไม่ทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมโอเคขอลาไปก่อนครับผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะโอเคครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ